เจ้าของ มื้อนี้เดี๋ยวเขาไปซื้อปลาทูเค็มมาให้เจ้าของจ้ำกินกับข้าวเด้อ
อ้ายพาน้องกินหยังอะน้องก็กินได้เบิดละจ้า บ่กินแต่ขี้จ้า อ้าย อ้ายจ๋า อ้ายอยู่เฮือนบ่จ้า หยุด หยุด มึงหยุดเลยนะอีหล่า อีหล่า มึงสิไปไส มึงมาทางใดน่ะ มึงกลับไปทางนั้นเลยนะ บ้านหลังนี้น่ะ มีหมาตั้งแต่มื้อใดเนาะ โอ้ย เป็นแค่แม่ย่าน่ะ อย่ามาแสดงกามดาก อย่ามาแสดงก้นกุย หลบไป หล่าสิไปหาผัวหล่า ผู้ใดเป็นผัวมึง ถ้ามึงหมายถึงลูกชายกูล่ะก็ กูสิบอกมึงเลยว่า ลูกชายกูน่ะ ผัวมึงน่ะ มีเมียใหม่แล้ว เขาบ่เอามึงแล้ว อีผมบ๊อบ มึงกลับไปซะ โอ้ Oh my god แม่ หลบไป ถ้าบ่อยากหัวหมุนก็หลบไป อย่ามาสลอ อย่ามาแสนแหลนนำ เกิบฟาดไปนี่ พัดสิว่าลามปามผู้เฒ่าได้ล่ะ <coughs> หยุดเดี๋ยวนี้เลย มึงสิเก่งมาแต่ไส กูบ่ไปไสทั้งสิ้น กูบ่ให้มึงไปไสทั้งสิ้น กูบ่ให้มึงเข้าบ้านกู โอ้ ขอโทษนะจ๊ะแม่ย่า กราบงามๆ ค่ะ กราบงามๆ ค่ะ อีหล่า บักอ้าย บักอ้าย อีนี่มันเป็นไผ มึงตอบกูมาเลยนะ เมียใหม่มึงแม่นบ่ มึงสาธยายให้กูฟังเดี๋ยวนี้เลย
เออ เมียใหม่กูอะ มึงมีปัญหาหยังกับกู
อ้าย ผู้หญิงคนนี้เป็นไผจ้า คือจั่งขี้ร้ายคักแท้ หน้าว่าแม่นน้องงัวเน่า แหม ปานมึงงามเนาะอีลิงไฮดรอลิก กูสิบอกให้เด้อ ถ้ามึงบ่อยากเจ็บโตน่ะ มึงอย่ามาส่อหล่ออยากได้ผัวกู มึงน่ะฮู้จักกูน้อยไปซะแล้ว มึงมาได้จังใดที่นี่ มึงมาได้จังใด ไสล่ะ ไสล่ะ มันอยู่ไสล่ะ <laughs> มึงอยากฮู้บ่ว่าเมียใหม่ลูกชายกูนี่มาจังใด กูนี่ล่ะเป็นคนหามาให้ เพราะว่ากูน่ะบ่อยากได้ลูกใภ้เคี้ยวๆ แบบมึง ร้านผู้ชายแบบมึงน่ะกูบ่เอา แม่ย่าปากหมา แม่ย่าปากปลาแดก แม่ย่าปากเสีย แม่ย่าปากสาระแน เป็นหยัง แม่เป็นหยัง แม่มีปัญหาหยังกับหล่าฮะ จะไปหาอีนี่น่ะ มาให้ลูกชายแม่น่ะ ถามแน่ แม่ก็ฮู้อยู่ว่าลูกชายแม่น่ะ มีหล่าเป็นเมียอยู่แล้ว สาระแนหามาหยัง มึงออกจากเฮือนกูไปเลย กูบ่ต้อนรับคนอย่างมึง กูบ่ต้อนรับลูกใภ้อย่างมึง เบิ่งปากกู กูบ่ต้อนรับ บ่ต้อนรับก็บ่ต้องต้อนรับ บ่ได้บังคับให้ผู้ใดมาต้อนรับ บ่แม่นนายกรัฐมนตรีพอสิได้มาต้อนรับ ฉันเป็นเมียลูกชายแม่ ทำไม มีปัญหาอะไร อ้าย ตอบมา อ้ายสิเลือกไผ เขาบ่เลือกมึงแน่นอน มึงเงียบไปเลยอีลิงไฮดรอลิก มึงน่ะเก็บแฮงไว้นอนในโลงดีกว่าบ่ฮะ
อุ๊ย กลับไป
กูบ่กลับแน่นอน จนกว่ากูสิได้มึงคืน มึงสิเอานายกรัฐมนตรีมาไล่กูน่ะ กูก็บ่กลับ คนอย่างกูน่ะบ่ เสียทองเท่าหัว กูบ่ยอมเสียผัวให้ไผกันแล้วกัน ว่าได้ มึงกลับไปเลยนะ บ่ซั่นน่ะ กูสิฝามือใส่กระแตหูมึงเดี๋ยวนี้ล่ะ มา กูคันแข้วมาโดนแล้ว อีหล่า อีหล่า หยุดนะมึง หยุดเป็นบ่ มึง บักผัวตัวดี บักผัวเฮงซวย มึงมานี่
เออ เออ เออ
นั่งลง นี่ เบิ่ง มึงส่องเบิ่งในน้ำนี่ มึงส่องเบิ่งเลย มึงส่องเบิ่ง นั่นน่ะหน้าผัวกู กูมีสิทธิ์ในโตมึงคนเดียว มึงบ่มีสิทธิ์เอาไผมาเป็นเมียอีก จำไว้
ครับ ครับ
กูสูนแฮงแล้วมื้อนี้ มึงจำไว้เลยนะ อีแม่ย่า มึงเจอกูแท้มื้อหน้า มึงเจอกูนะ กูหนีแท้อีแม่ย่า